สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก๋มีเคล็ดลับดีๆนะคะ สำหรับการที่ทำให้ตัวซุกินี่นะคะ เนี่ยค่ะผักชนิดนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีเนาะซุกินี่นะคะ เราจะทำยังไงไม่ให้เขาขมนะคะ ทุกคนอาจจะมีปัญหาที่ว่าซื้อมาแล้วก็ตัวซุกินี่เนี่ยจะขมเนาะ วันนี้เก๋มีเทคนิคนะคะที่ชาวอิตาเลียนนะคะเขา บอกมาเนาะว่าต้องทำยังไง ง่ายมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็แค่ตัดส่วนหัวเขาเนาะ เนี่ยค่ะ รูแล้วก็ส่วนกลางนะคะ แล้วก็ส่วนท้ายนะคะ เราล้างมาสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ง่ายค่ะ นี่ค่ะ ตัวเนี้ยเราเอาเนี่ยมาหมุนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้นะ ให้ยางมันออกค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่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 หมุนไปเลยค่ะ หมุนไปเลย ยางมันเริ่มจะออกแล้วเนาะ ตอนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นตัวยางของเขาเนาะ เอายางออกมากได้เท่าไหร่นะคะ มันก็จะไม่ขม เนี่ยค่ะ เป็นตัวยางของเขาเนาะ ง่ายๆค่ะ นะคะ ส่วนกลางแล้วก็เนี่ยค่ะ เอามาถูถู ถูนะคะ หมุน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 นะคะ นี่ค่ะ ง่ายมาก เขาจะลด ความขมนะคะ ของซุกินี่ได้นะคะ เทคนิคดีๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้ายางเขาออกน้อยแสดงว่าเขาขมน้อยนะคะ แต่บาง บางลูกอ่ะเขาขมจะมียางเยอะนะคะ จะมียางเยอะเนาะ ขม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ